นี่นะครับก็ซ่า เบลเลอร์เลย นะครับโตไว โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง น้องๆครับผมมาถึง EP ที่ทุกคนเนี่ยขอมาเยอะมากๆแล้วนะครับผมเราจะมา ทำ EP ของเต่า คอมมอนสแนปปิ้ง แล้วก็เต่า อัลลิเกเตอร์สแนปปิ้ง กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมวันนี้เนี่ยพี่จะมาเปลี่ยนน้ำนะครับผมแล้วก็ขัดกระดองให้กับเขานะครับ น้องๆครับผมอย่าเพิ่งตกใจว่าน้องๆพี่ไม่ให้ดูอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้นะครับผมจะเป็นน้ำของเต่า คอมมอนสแนปปิ้ง ที่มันตากแดดนะครับ เนี่ย <coughs> เห็นไหมตรงนี้ มันเป็นน้ำตากแดดครับมันก็เลยเขียวเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำให้เขา อย่างอันเนี้ยเราก็เปลี่ยนพร้อมกันนะครับผมน้องๆฮะแต่ว่า <coughs> มันก็ไม่ค่อยเขียวเพราะว่าตรงเนี้ยมันแดดน้อยกว่า นะครับนี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับตรงเนี้ยมันแดดน้อยกว่านะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเอา กอซี่นะครับผมมา นี่เห็นไหมแทบไม่เห็นกอซี่ละ เนี่ย มาใส่ในกระมังก่อนเดี๋ยวเราจะขัดกระดองกอซี่แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับแล้วเราจะทำอย่างเงี้ยนะครับผม สามกระมังเลยนะครับผม นี่ ตัวโตขึ้นแล้วนะนี่เห็นไหม เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นเต่าคอมมอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาขัดกระดองเขาดีกว่านี่นะครับเดี๋ยวเราก็เปิดน้ำเอาไว้ให้นิดนึงเห็นไหมน้องๆพอเปิดน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย โอ้โหตะไคร่กระเด็นกระดอนเลยนะฮะ เราต้องขัดกระดองครับเพราะว่า ตัวของ แสงเนี่ยมันจะไม่เข้าหา นะครับการรับแสงมันจะรับได้ยากเราก็ใช้แปรงฟันนะครับแล้วก็ค่อยๆขัดลงขัดขึ้นขัดลงเบาๆ ก็ระวังหน่อยนะครับให้จับตรงส่วนหลังตรงนี้ นะฮะ การที่มันดิ้นอย่างเงี้ยสำหรับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็การกัดกันงับเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ของมันนะฮะ แล้วก็ยังไงครับขัดไปเรื่อยๆทุกๆตัวก็เริ่มสะอาดแล้วเห็นไหม นะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวผ่านไป ในส่วนของกระมังแล้วก็ภาชนะนะครับให้เราเติมน้ำ แล้วก็ใช้ นี่สกอตไบรท์ขัดนะครับเพื่อที่จะกำจัดคราบ ตะไคร่สีเขียวออกไปนะฮะยิ่งเรากำจัดได้เยอะน้ำเราจะเขียวได้ช้าลงนะครับผมนี่ แล้วก็ขัดอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับเป็นคิวของก็อตซ่านะครับนี่ไอ้เจ้าก็อตซ่า ดูนะฮะน้องๆโอ้ดิ้นมากเลย ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือพี่อีกนะครับเมื่อคลิปครั้งก่อนเนี่ยยังตัว กระติ๋วเดียวอยู่เลย เนี่ยแล้วก็ขัดขึ้นอย่างนี้ขัดลงด้วย นะครับเห็นไหม เนี่ย เราต้องคอยระวังนะครับอันตรายมากนี่คือเศษตะไคร่น้ำนะครับน้องๆโอ้โห ทิ้งไปไม่เอา นะฮะแล้วก็ขัดอย่างเงี้ยใช้เป็นแปรงฟันขนนุ่มนะครับ ค่อยๆขัดออก นี่ จับนี่นะครับผมนี่ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเป็น ไส้เดือนน้ำนะครับอันนี้ไม่ใช่ลูกยุงนะครับ สังเกตว่ามันจะมีสีแดงๆนะครับมันเป็นไส้เดือนน้ำเดี๋ยวเราจะเอา น้ำของเจ้าก็อตซ่าเนี่ยนะครับผม ไปเทในบ่อปลาให้เป็นอาหารปลานะครับ นี่นะครับก็อตซ่า เบลเลอร์เลย นะครับโตไวมากหลังจากที่เราเปลี่ยน ที่อยู่ของเขานะโอ้ยดูมันฉก นะครับผมน้องๆฮะตอนนี้เรามาอยู่กับก็จินะครับตัวเบลเลอร์เลย นี่ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราขัด กระดองให้เขาก่อนนะครับตัวใหญ่มาก ขัดยากนะครับเต่าถ้าเป็น alligator จะขัดยากกว่า common นะฮะ ไอ้มันดิ้นมากเลยอะ อยู่นิ่งๆสิ นี่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ ทำการเปลี่ยนน้ำให้กับ เต้าแล้วก็ขัดกระดองละนี่เห็นไหมเราขัดกระดองเราจะเห็นเนื้อกระดองเขานะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็เป็น กอซ่า ตัวนี้ตัวเล็กลงมาหน่อยจะเป็นกอซี่ ความเอ๋อของมันก็จะเอ๋อกว่า นะครับผมแต่ว่ากอซ่าก็จะ ค่อนข้างดุกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำนะฮะ น้ำที่พี่ใช้เติมนะครับผมน้องๆฮะจะเป็น น้ำบาดาลนะครับไม่ใช่ประปา นะฮะ การเติมน้ำเนี่ย นะครับ การเติมน้ำเราก็เติมให้มันแบบว่า ท่วมกระดองเต่า ก็พอนะครับผม เติมน้ำให้มันแบบว่าท่วมกระดองเต่าก็พอ ยิ่งเป็นเต่าอัลลิเกเตอร์นะครับมันว่ายน้ำไม่เป็นเนาะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็เติมน้ำให้กับ พวกนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมน้องๆครับก็เรียบร้อยแล้วกับการเปลี่ยนน้ำ จากเมื่อกี้นี้ที่แบบว่าเขียวอีเลย <laughs> นะฮะ นี่นะครับผมก็เป็น Common Snapping ตอนนี้ก็ ตัวก็โตนะครับมากแล้วอีกสักพักก็น่าจะได้เปลี่ยน ที่อยู่ให้เขาแล้วแหละนะครับ Common เนี่ยผมจะใส่น้ำเข้าไปเยอะกว่า นะฮะเนี่ยเห็นไหม จะใส่น้ำเข้าไปเยอะกว่า ตัวของเต่า alligator เพราะว่า Common สามารถว่ายน้ำได้ดีกว่า alligator นะครับ alligator มันจะเทอะทะว่ายน้ำไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยใส่น้ำสูงไม่ได้แต่ Common อ่ะมันยังพอว่ายน้ำได้นะครับก็เลยว่าใส่น้ำให้มันมากกว่าหน่อยให้มันเขาได้มีที่อยู่แล้วก็ว่ายน้ำได้นะครับเนี่ยก็ดูนะครับ Common ใครจะเลี้ยงก็คิดดีๆนะครับผม ก็กระดองหลังจากเราขัดแล้วเมื่อกี้นี้เขียวๆแล้วก็เห็นเนื้อสีกระดองละนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น alligator นะครับ เนี่ยหลังจากที่เราขัดแล้วก็ยังเห็นเนื้อสีกระดองละก็ยังพอเห็นตะไคร่อยู่ แต่ก็น้อยลง ก็ยังรักษามาตรฐานความดุนะครับ นี่ เห็นไหม โอเคนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปที่ทุกคนขอมานะฮะเรามาเปิดเมื่อกี้นี้จะเป็นAlligator Snapping ตอนนี้เราก็มาปิดด้วยเรามาเปิดด้วย Common Snapping ตอนนี้เรามาปิดด้วย Alligator Snapping นะฮะโอ้โห เนี่ยน้องๆครับ มันเป็นเต่าที่ ค่อนข้างน่าสนใจ นะฮะเดี๋ยวเอามาที่สว่างกัน มันเป็นเต่าที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแล้วก็เป็นเต่าที่ อันตรายมากๆด้วย นะฮะเห็นไหม เจ๋งนะน้องๆแต่ว่าใครที่จะเลี้ยงก็ต้องคิดดีๆนะครับ ฟันมันไม่มีอะแต่ว่ามันมีกรามที่แข็งแรงมากแล้วก็พร้อมที่จะกัดน้อง จนถึงเข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็โตมานิ้วขาดได้ เราก็ต้องคิดดีๆก่อนที่จะเลี้ยงนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B By Bank Channel กันนะฮะเตะท่าอย่างเงี้ยโคตรเมื่อยเลยน้องๆครับโอเค bye bye ฮะไปแล้วอย่ากัดกล้องฉันนะ งับ